ครับวันนี้ก็เป็นการมาตรวจงานครั้งแรกนะของคณะผมก็ประกอบด้วย ตัวผมเองนะครับผู้ว่าการจังหวัดสมุทรสาครท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ท่านชลประทานจังหวัดสมุทรสาคร คณะของเจ้าหน้าที่ของชลประทาน ภาษีเจริญนะครับท่านป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด สมุทรสาครนะครับโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสมุทรสาครแล้วก็ทางท่านนายอำเภอ รูปแบบครับ วันนี้ก็ไปตรวจหลายที่นะฮะเริ่มจากที่ประตูน้ำพันม่วง แล้วก็มาที่ โครงการภาษีเจริญแห่งนี้นะครับเพื่อมาดูการ เตรียมการในการป้องกันน้ำท่วมนะครับก็พบว่า มีความเตรียมความพร้อมเนี่ยอย่างดียิ่งนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเครื่องสูบน้ำเนี่ยนะครับ ซึ่ง จากการรายงานของทางเจ้าหน้าที่ ของทางชลประทานจังหวัดเนี่ยนะครับ ทำให้เราเบาใจว่า ปีนี้เนี่ยปี 2055 เนี่ยนะเราคงจะสามารถที่จะรับมือกับ อุทกภัยหากมีขึ้นมาเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะว่า เรามีเครื่องสูบน้ำซึ่งสามารถสูบน้ำได้ถึงในภาพรวมนะทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ประมาณ 120 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แต่ปีที่แล้วเนี่ยเรามีน้ำเข้ามาในจังหวัดของเราเนี่ยประมาณ 80-90 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แปลว่าเราสูบน้ำออกได้มากกว่าน้ำที่เข้ามา จำนวนมากทีเดียวนะครับก็แปลว่าเราคงจะปลอดภัย ประกอบกับการเตรียมการอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการดูแลประตูน้ำในการปิดขึ้นลงของระบบ เครื่องกลพวกนี้ก็เรียบร้อย สามารถเปิดปิดประตูน้ำได้ทุกแห่งนะครับและขณะนี้กำลังติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เรียนไปแล้วว่า จะเสร็จสิ้นประมาณเดือน สิงหาคมนี้นะครับก็ทำให้เราเบาใจว่า หากเกิดอุทกภัยครั้งนี้เนี่ยเรารับมือกับ อุทกภัยครั้งนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
มีเรื่องที่น่าเป็นห่วงไหมครับ เรื่องขยะเรื่องอะไรพวกนี้
ก็มีเรื่องเป็นห่วงก็อยากให้ความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนของสมุทรสาครโดยเฉพาะ ที่กระทุ่มแบนนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเราพบว่ามีขยะเนี่ยเป็นจำนวนมากนะฮะที่มากับ ในคลองภาษีเจริญโดยเฉพาะคลองภาษีเจริญนี่นะครับ มาที่ประตูน้ำเนี่ยทำให้เครื่องสูบน้ำเสียหายได้เช่นพวก เราพบว่ามีพวกโต๊ะเก้าอี้ด้วยนะฮะโต๊ะเก้าอี้แล้วก็พวกเศษขยะต่างๆถุงพลาสติก ขยะต่างๆก็ความร่วมมือทุกท่านนะอย่าทิ้งลงมาในแม่น้ำลำคลองนะครับทิ้งไหนที่ทิ้งขยะแล้วก็จะได้ช่วยกันรักษาสมบัติของทาง กรมชลประทานนะครับแล้วก็เกิดความเสียขึ้นมาเนี่ยก็จะไม่มีเครื่องสูบน้ำ แต่ก็ได้มอบหมายให้ท่านนายอำเภอเนี่ยร่วมกับทาง เทศบาลกระทุ่มแบนนะครับช่วยกันดูแลแล้วก็เก็บขยะเพิ่มเติมด้วย